ย่าย่ามาแล้วจ้า
ผักกูดยอดงามๆนะคะ ปลูกครั้งเดียวเก็บเกี่ยวได้ตลอดไป เป็นผักพื้นบ้าน ปลูกไว้ตัดยอดกินใบ ปลอดสารพิษ เติบโต จนขยายพื้นที่ไม่ทันเลยค่ะ ปลูกไว้ริมบ้านยิ่งสะดวกเลยค่ะ เปิดประตูออกมา อ่ะ เขียวไปหมดเลย สวัสดีค่ะทุกๆคน ย่าย่าภาวนาชาแนลค่ะ วันนี้พาทุกๆคนมาดูผักกูดที่บ้านย่าย่านะคะ ในคลิปที่ชื่อว่า ผักกูดยอดยาวใหญ่ เพราะใช้สิ่งนี้ ไอ้ยะ ต้นพันธุ์ผักกูดที่อยู่ในตะกร้านี้นะคะ เตรียมไว้สิบวันแล้วค่ะ ว่าจะปลูกลงถุงดำ เผอิญไม่มีเวลานะคะ ว่าจะปลูกลงถุงดำ เพื่อนๆดูสิคะ เนี่ยย่าย่าเออแหวกยอดเขาให้ดูนะคะ ยอดเขายาวมาบังต้นพันธุ์หมดเลยค่ะ นั่นไงคะ ขึ้นมาแล้วค่ะ นั่นไงคะ โตไวมากนะคะ ผักกูดเรารดน้ำเช้าเย็นนี่จะโตไว เนี่ยในตะกร้านะคะ ยังโตขนาดนี้เลยค่ะ จากคลิปเดิมๆนะคะ ย่าย่าเคยทำวิธีแยกต้นผักกูดปลูกลงถุงดำไว้แล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆที่เพิ่งมาดูนะคะ ก็ไปดูคลิปเก่าๆได้นะคะ จะมีวิธีการเพาะพันธุ์ผักกูดปลูกลงในถุงดำ ผักกูดในถุงดำนี้ ทั้งในกระถางด้วยนะคะ ในกระถางเล็กๆ กระถางประมาณหกนิ้วนะคะ อายุประมาณสองเดือนค่ะ เจนจะเห็นว่าผักกูดนะคะ ไม่ว่าเราจะปลูกลงถุงดำหรือปลูกลงในกระถางนะคะ เขาก็สามารถที่จะเติบโตได้เหมือนกันนะคะ ตรงนี้ย่าย่าปลูกลงดินนะคะ ย่าย่าปลูกลงดินนะคะ ตรงนี้ยอดผักกูด ก็อันนี้ที่อยู่นอกโรงเรือนนะคะ ย่าย่าจะกั้นโรงเรือน แล้วก็นี้ส่วนนี้คืออยู่นอกโรงเรือนค่ะ นี้เป็นผักกูดที่ปลูกในวงบ่อนะคะ ย่าย่าก็เคยทำคลิปไปแล้วนะคะ เป็นวงบ่อที่อยู่ใต้ต้นกล้วยนะคะ เขาก็แตกยอดงามนะคะ อายุประมาณ สองสาม เดือนนะคะ ผักกูดกลุ่มนี้ เนี่ยนะคะ แตกกำลังแตกยอดแตกกอเลยค่ะ ผักกูดนี้เป็นผักที่ชอบที่ร่มรำไรนะคะ อยู่ใต้ร่มไม้อื่น เขาจะได้ร่มไม้นะคะ น่าจะเห็นนะแตกกอจะมีเปลือกไข่นะคะ บางครั้งเราก็เปลือกไข่มาโรยไว้นะคะ ก็ปลูกไม่ได้พิเศษกว่าผักชนิดอื่นนะคะ คล้ายๆกับผักชนิดอื่น นี้เป็นผักกูดที่ปลูกในโรงเรือนนะคะ ที่หลังบ้านย่าย่า นั่นแหละฝีมือย่าย่าขึงซาเลนเองนะคะ เป็นมีพื้นที่อยู่นิดนึงค่ะหลังบ้าน ก็เลยปลูกผักกูดนะคะ ไว้กินใบ ย่าย่าเคยนำเสนอคลิปวิธีขึงซาเลนนะคะ คือซ่อมซาเลนเก่า หากเราปลูกเองนะคะ จะมาเด็ดกินเวลาไหนก็ได้นะคะ กินดิบหรือทำให้สุกก็ได้ค่ะ ข้างๆต้นผักกูดของย่าย่าก็จะมีต้นชะพลูนะคะ อ่า ขึ้นเต็มไปหมดเลย ชะพลูก็เป็นพืชอีกอย่างหนึ่งนะคะ ใช้ทำอาหารให้อร่อยได้เหมือนกันนะคะ ย่าย่าบำรุงผักกูดโดยใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง อ่า ใส่ในบัวรดน้ำนะคะ ผสมเหมือนกับพืชทั่วไปค่ะ
ราดรดอย่างนี้ก็ได้นะคะนำมาราดรด
คือประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะต่อน้ำห้าลิตรนะคะ
ถ้าพื้นที่ไม่เยอะ
หรือว่ากะกะเอานะคะ ถ้าเราใช้บ่อยๆ เราก็จะกะกะเอา
ราดรดแบบราดรดไม่ต้องเดินไป
นะคะว่าประมาณไหนต้นไม้เราจึงสวย
ใกล้ก็ได้
นำไปราดรดต้นผักกูดนะคะ เอ่อ ทำแบบนี้สัปดาห์ละประมาณสองครั้งนะคะ หรือวันเว้นวันอยู่ที่ความขยันของเราด้วยค่ะ ถ้าวันไหนไม่ได้ผสมจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็จะใช้น้ำเปล่านะคะ บางครั้งย่าย่าก็เทจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ลงไปในถังแบบนี้นะคะ เพราะถังนี้จะวางอยู่ใกล้กับแปลงผักกูดค่ะ ก็เทลงไปเลยนะคะ เราก็กะกะเอาอีกนะคะ ว่าเทไปประมาณเท่าไหร่ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงบำรุงต้นพืชนะคะ ทำให้รากพืชแตกรากฝอยได้มากขึ้นค่ะ ถ้าคนนี้ยังไม่เคยใช้นะคะ ก็คือหนึ่งช้อนโต๊ะ หนึ่งช้อนโต๊ะต่อน้ำห้าลิตรนะคะ แล้วย่าย่าก็ตักน้ำตรงนี้สาดไปที่แปลงผักกูดเลยค่ะ เพราะแปลงผักกูดของย่าย่านี้นะคะ เนื้อที่ไม่เยอะ เราก็สาดไปถึงพอดีเลยค่ะ ก็แล้วแต่ความสะดวกของเรานะคะ หรือเวลานั้นเราอาจจะเวลาเราเหลือน้อยนะคะ ในวันนั้นต้องทำหลายๆอย่าง ก็ใช้วิธีการนี้ได้ค่ะ ต้นผักกูดไม่บอบบางเกินไปนะคะ ส่วนผักกูดที่อยู่ในถุงดำหรืออยู่ในกระถาง ก็ใช้บัวรดน้ำนะคะ ในวันที่ผสมจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะ แต่ถ้าวันไหนใช้น้ำเปล่า ย่าย่าก็จะใช้อาฉีดจากสายยางเลยค่ะ วันนี้ฝนตก ฝนตกนี้ผักกูดจะมียอดเขียวขจีเลยค่ะ ผักกูดเป็นผักที่ชอบน้ำ แต่ไม่ชอบหากมีน้ำขัง ผักกูดจะเติบโตได้ดีนะคะ ในที่แสงรำไรไม่โดนแดดจ้าจนเกินไป วันนี้ย่าย่าพาเพื่อนๆมาดูผักกูดยอดยาวใหญ่นะคะ เพราะเราใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง เพื่อนๆที่ปลูกผักกูด อย่ากลัวนะคะ ผักกูดไม่ตาย หลายคนบอกว่าอย่าใช้อย่างอื่นเลย ให้ใช้แต่ปุ๋ยมูนัวอย่างเดียว แต่อันนี้ย่าย่าเราพิสูจน์ด้วยตัวเองนะคะ พอเราใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงราดรด ผักกูดเรายิ่งยอดยาวขึ้นค่ะ และจากที่แปลงผักกูดของย่าย่านะคะ จะมีปลวกมารบกวน แต่ตอนนี้ไม่เจอปลวกนะคะ ไม่แน่ใจนะคะว่าเป็นเพราะกลิ่นของเจ้าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงหรือเปล่า แต่กลิ่นนี้ไม่ไม่ได้ติดที่ใบผักกูดนะคะ ใบผักกูดก็ไม่มีกลิ่นอยู่เหมือนเดิม ย่าย่าขอขอบพระคุณทุกคนนะคะ ที่ติดตามชมคลิปมาจนจบ ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ แชร์แชร์กันไปให้เยอะๆเลยค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอทุกคนโชคดีมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ